สวัสดีครับช่างแล็กนะครับคลิปนี้ส่งงานนะครับ SUOER 2000 นะ ตัวนี้นะครับตัวที่ผมทำคลิปซ่อมไปนะเพิ่งได้ถ่ายคลิป test งานนะครับพอดีว่าตอนนั้นเป็นกลางคืนนะครับก็เลยลืมถ่ายคลิปเลย นะเป็นตัวที่ผมซ่อมไปตัวที่ซ่อมหนักนะครับตัว ที่แผ่น PCB บอร์ดนะครับไหม้ทะลุช็อตเลยนะครับใครอยากดูนะครับว่าสภาพตอนที่มันไหม้เป็นยังไงให้ไปดูภาพได้ที่นะครับแฟนเพจนะครับแฟนเพจช่างแล็กนะครับเข้าไปดูได้นะตอนนี้ก็ทำงานเสร็จสมบูรณ์นะครับทำงานได้ test load อยู่นะครับ กำลัง test load อยู่นะครับก็นิ่งๆเลยนะครับ sine wave ออกมาสวยงามอย่างที่เห็นไปแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับอธิบายอีกที 2000 VA นะครับ มันเขาเขียน 2,000 VA แหละนะครับแต่ที่จริงแล้วมันก็คือรุ่นเดียวกันกับที่เป็น 2,000 วัตต์นั่นเองรุ่น 2,000 วัตต์จะเป็นตัวสีน้ำเงินนะครับตัวนั้นจะเป็นบอร์ดเวอร์ชันแรกนะครับเขาจะพิมพ์ออกมาเขียนเป็น 2,000 วัตต์เลย ตัวนี้เป็นบอร์ดเวอร์ชันใหม่นะครับแต่ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับไส้ในอุปกรณ์เหมือนกันทุกอย่างนะครับแต่เขาบอกว่าบอร์ดเวอร์ชันใหม่นะครับบอร์ดคนละเวอร์ชัน แต่พิมพ์มา 2,000 VA 2,000 VA ก็คือ 2,000 วัตต์ตัวเดียวกันนะครับผมแค่ชื่อรุ่น 2,000 VA นะครับบางคนจะเข้าใจว่าเอ้ย พิมพ์มา 2,000 VA มันไม่ถึง 2,000 วัตต์หรือเปล่าที่จริงมันเป็นรุ่น 2,000 วัตต์ตัวเดียวกันเลยนะครับบอร์ดนี่ก็คือทุกอย่างเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว มันรุ่นเดียวกันนะครับไม่ต้องห่วงว่ามันเขียน 2,000 VA แล้ว วัตต์จะน้อยกว่าที่เขียน 2,000 วัตต์หรือเปล่าไม่ใช่นะครับมันรุ่นเดียวกันเลยนะผมก็ขอเคลียร์ตรงนี้เลยนะครับผมพิสูจน์มาแล้วนะครับดูอุปกรณ์ภายในทุกอย่างเหมือนกันนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับก็สังเกตได้ว่านะครับที่เขาขายกันในเว็บนะครับ ราคาจะเท่ากันนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วนะครับใครที่ไปดูในเว็บแล้วเห็นร้านไหนที่เอาตัวสีฟ้ามาแล้วเขียนว่า 2,000 วัตต์เอามาปั่นราคาว่าแพงกว่าตัวนี้ที่จริงไม่ใช่นะครับให้รู้ไว้เลยมันตัวเดียวกันนะตัวเดียวกันทุกอย่าง 100% นะครับตัวเดียวกัน นะก็ขอ confirm ไว้เลยแล้วกันนะครับผม ตัวสีฟ้ากับสีน้ำเงินต่างกันแค่สีและก็เวอร์ชั่นของ บอร์ดที่อยู่ด้านในแต่ต่างกันแค่เวอร์ชั่นเฉยๆนะครับการจัดเรียงอุปกรณ์ อุปกรณ์เบอร์ต่างๆเหมือนกันทุกอย่างนะครับเหมือนกันเลยนะครับไม่ต้องห่วงเพราะฉะนั้นแล้ว เลือกเอาตามสีที่ชอบเลยนะครับเลือกเอาตามสีที่ชอบไม่ต้อง ห่วงว่าเขียน 2,000 VA หรือว่า 2,000 วัตต์นะครับ ถ้า ดูคลิปนี้แล้วยังไม่มั่นใจย้อนกลับไปดูคลิปผมคลิปเก่าๆได้ที่ผมก็ยังไม่เก่านะใหม่ๆนี่แหละ น่าจะเลื่อนลงไปไม่กี่คลิปหรอกผมทำไว้อยู่เปรียบเทียบให้เห็นเลยจะสีแดงกับสีน้ำเงินต่างกันยังไงไส้ในต่างกันยังไงผมถ่ายให้เห็นข้างในด้วยนะครับ ตัวหนึ่งเขียน 2,000 VA ตัวหนึ่งเขียน 2,000 วัตต์ 12 โวลต์เหมือนกันผมทำคลิปไว้แล้วนะครับเปรียบเทียบให้เห็นกันจะๆเลยนะครับเข้าไปดูย้อนดูได้คลิปผมนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรละก็คงขอจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ